าม
เปลี่ยน
ปลายทางสถานีสุรินทร์
เปลี่ยนแล้วจะไปถ่ายตรงนั้นนะตอนที่มันเปลี่ยนราง
นำขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาทางที่สองครับ
เดี๋ยววันอื่นลองไปถ่ายตอนเปลี่ยนราง
แล้วก็
มาแล้ว
หวังว่าจะได้ลูกรัก
ไอ้เพื่อนถือกล้องตั้งกล้องเอาไว้
ลูก ลูกรักทำขบวน
เออ
หวังว่าจะเป็นคัน
ขยับมาถอยมาถอยมา
เพื่อความ เฮ้ยคันโปรด หวังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใคร
ตั้งกล้องอ่ะตั้งกล้องดีๆดูดูกล้องดูในกล้องมองกล้องไม่ใช่มองรถไฟ
คัน คันโปรดคือใครเนาะ เปิดไฟสว่างจ้าเลยครับพี่น้องจ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ จี อี เอ ทำขบวน สี่ห้า สามสามเป็นลูกรักผมครับได้สี่ห้าสามสามเป็นลูกรักผมครับ วันนี้ได้ลูกรักผมสี่ห้าสามสาม ทำขบวนจาก
โปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถ
กรุงเทพ หัวลำโพง มา
โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
มาสุดปลายทางที่สถานีสุรินทร์ จอดที่บุรีรัมย์นะครับ
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การ